ร้านนี้ลงทุนไปเป็นล้านนะ ถ้าไม่มีคุณชัยไม่มีกองสลาก ทุกคนต้องขอบคุณนะโทมาฮอคนะฮะ medium rare เขาจะเสิร์ฟแค่ 4-5 ชิ้นต่อวัน กลางคืนเนี่ย เวลาผมอยากสนุกนะ เราก็จะมาที่ถนนคนเดินนี่แหละ แต่เดี๋ยวเราจะพาไปร้านแรกที่ผมมาเมาเลย เดินๆอยู่แล้วก็ล่วงไปนอนในคันนาชั่วโมงแล้วก็ปีนขึ้นมา เมารถก็ไปไหนไม่รู้เช้ามาเดินหามอเตอร์ไซค์ วันนี้นะฮะเรามีนัด ตอนที่ผมอยู่ปายร้านนี้ยังไม่เกิด มีนัดกับคุณชัย ถ้าไม่มีคุณชัยไม่มีกองสลาก ทุกคนต้องขอบคุณนะ ถ้าไม่มีชัยไม่มีงานทำนะ ขอบคุณครับ ชัยคือคนออกแบบหน้าตาเว็บไซต์หรือ UX UI ให้กองสลาก .com เราออกแบบกันแบบ 20 วันเสร็จ สุดยอดมาก ออกแบบได้แล้วก็ใช้ได้งวดเดียว แล้วก็เปลี่ยนแบบใหม่ <laughs> แล้วก็ชัยเป็นโปรแกรมเมอร์อยู่ที่ซีสตีนนี่แหละ แล้วชัยชอบทำอาหาร ก็เลยทำสเต็กใช่ไหมฮะ อยากคอนเซ็ปต์มันเป็นไง
ก็เนื่องจากเราอ่ะชอบกินเนื้ออยู่แล้วไหมครับชอบกินเนื้ออยู่แล้วแล้วทีนี้2
ครับ
ปีที่
ชอบกินหรือชอบดูด
ชอบกินเราก็แบบเวลาเราไปเที่ยวไหนเราก็อยากหาร้านเนื้อกินไปเรื่อยใช่ไหมลองกินชอบกินนั่นแหละชอบกินแล้วก็ทีนี้2
ครับ
ปีที่มีโควิดเนี่ยเราไปไหนไม่ได้
ครับ
ผมก็เลยแล้วก็ search หาร้านเนื้อ
อืม
20 กว่าเพจ
ครับ
ก็สั่งมาเนาะ ร่วมหลักแสนเหมือนกัน <laughs> ครับผมก็คือสั่งมากินสั่งมาลองบางร้านก็ ราคาถูก แต่ว่าก็ไม่ได้แบบเรียกว่าอะไร ราคาถูกก็ดี
คุณภาพไม่ได้
คุณภาพไม่ได้
ครับ
อะไรเงี้ยสามชิ้น200อย่างเงี้ย ใช่ไหมฮะประมาณเนี้ยหรือว่าจนไปถึงแบบชิ้นละแบบหลักพันจนถึง หลักเกือบพันจนถึงหลักพันกว่าอะไรเงี้ยนะครับ
ร้านนี้ลงทุนไปเป็นล้านนะ ร้านน่ะไม่เท่าไหร่หรอก แต่เนื้อที่เอามาทำชิมเนี่ยมันจะอร่อยเนี่ย หมดไปเยอะ <laughs> แล้วคอนเซ็ปต์ตรงบาร์นี่คือยังไง
คืออย่างที่บอกคือเราอยากอารมณ์เหมือนอารมณ์โอมากาเสะนิดนึงเวลาเราย่างเนี่ยส่วนใหญ่แล้วอ่ะเวลาเราย่างเนี่ยเขาก็จะไปย่างข้างหลังแล้วมาเสิร์ฟให้เราก็จะไม่เห็นใช่ไหมวิธีการทำเป็นครัวเปิดเราก็อยากให้คนคือเราไม่ได้รับลูกค้าเยอะเนาะเราก็รับประมาณสักนะครับอยากก็คือถ้าเต็มที่ต่อวันก็คือ5-6
ครับ อันนี้ก็ลักษณะของครัวเปิดว่างั้นเถอะ
คนพอละ
ครับ
เพราะว่าผมจะทำหลังเลิกงานเนาะ5 โมงเย็นเป็นต้นไปอะไรเงี้ยครับก็เลยไม่ได้รับคนเยอะก็เลยบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดหลังเลิกงานผมก็อยากเปลี่ยนอิริยาบถจากหน้าคอมพิวเตอร์ก็มาเนี่ยมาทำนั่งคุยกับลูกค้าอะไรประมาณนี้นะครับผม
ครับ ก็คือพี่มาลองกินแล้วเด็ดมาก ที่อร่อยก็มีสเต็กที่พี่ชอบเลยคือพิคันย่าพิคันย่ามันคือเนื้อส่วนไหนครับ
เนื้อส่วนของเนื้อสะโพกแล้วกันมาอยู่ตรงสะโพกเนาะอยู่ข้างหลังสะโพกนะครับผมอยู่ข้างบน1ตัวจะมีอยู่2ชิ้นนะครับผมชิ้นหนึ่งเนี่ยหนักอยู่ประมาณ
ครับ อืม
1.5 ถึง 2 กิโล
ครับ
ดังนั้นทั้งตัวเนี่ยก็คือจะมีไม่เกินประมาณ2 กิโลนิดๆอะไรเงี้ยนะ
แล้วก็มีสลัด
ส่วนนี้ ใช่ครับมีสลัดเป็นสลัดน้ำมันงา
อร่อย
ครับ
แล้วก็
โทมาฮอค
เอามาฮอก
นะครับโทมาฮอค โทมาฮอค อันนี้หนัก1
แล้วก็
กิโล
ไอ้หน้าไหนปลาหมึกอะ
ทาโก
ทาโกะ
วาซาบิครับ
เป็นทาโกะแช่ วาซาบิดอง เด็ด ต้องมาลองครับถ้ามาปายต้องมาลองนะฮะ
แล้วก็หลังจากคุณน็อตมากินรอบนั้น request จิ้มแจ่ววันนี้ผมจัดน้ำจิ้ม
อ้าวนี่น้ำจิ้มแจ่วด้วย แล้วก็นี่เป็นชาเขียวอร่อยมาก
เอาชาจริงเอาชาจริงนึกว่าชา
ฮะอันนี้ชาจริง ถ้าเป็นชาปลอมจะบางไปนิดนึงอันนั้นเก๊กฮวยเก๊กฮวยจะเข้มกว่านี้ อันนี้ชาซึ่งใช้เนี่ยถ้าเรามีเก๊กฮวยผสมโซดาให้เขาเนี่ยเขาจะทำอร่อยขึ้นเยอะเลย
อันนี้ก็คือยังทำไอทีอยู่ถูกไหม
กลางวันนี่เขียนโปรแกรมอยู่ที่นี่เลย ก็คืองานหลักของชัยเขาเป็นโปรแกรมเมอร์
ติดกันยา
ทีเนี้ยตอนเย็นก็ไม่รู้จะอ้างเมียกินเหล้ายังไงดีก็เลยทำเป็นขายของกินเหล้าลูกค้าใช่ไหมครับ
หาเบียร์ฟรีกิน
หาเบียร์ฟรีกิน
แล้วตอนนั้นพี่รู้จักที่นี่หรือว่าที่กรุงเทพแบบที่
พี่รู้จักพี่เม่นก่อนรู้จักพี่เม่นที่กรุงเทพ
ครับ
พี่เม่นเนี่ยแกเป็นโปรแกรมเมอร์แล้วก็เป็นอาจารย์คนแรกที่มาสอนพี่เขียนเว็บ แล้วก็มาเจอชัยที่นี่ตอนหลัง ที่เรากำลังรออย่างใจจดใจจ่อนะ
อันนี้เซอร์รอย
พี่กัญญาเป็นเนื้อส่วนสะโพก ใช้ย่างช้าๆให้มันอินเสิร์ตสักชั่วโมง
ตาย well done well done เลย
ไม่ได้ทรมานแค่คนถ่ายทรมานคนย่างด้วย
โอ้มืออยู่แก นี่คือข้อดีของเมืองปายนะเขาก็ทำงาน8 โมงเช้า5 โมงเย็น เสร็จแล้วมันก็ว่างก็สามารถทำอะไรตาม ความฝันได้ ID Line
ID Line
เดี๋ยวต้องขึ้น
ครับได้ครับเดี๋ยวมีเพจอยู่รถเมรี่สเต็กบาร์ คุณน็อตจะ กินตัวไหนก่อนดีครับ
พี่คัญญามาก่อนเลยครับนะโอมากาเสะสเต็กนะโอมากาเสะสเต็กแล้วตรงบริเวณนี้ก็จะมีชาอะไรอ่ะมุกชานมมุก
เป็นร้านกาแฟครับร้านอยู่ข้าง
ร้านกาแฟ ชานมมุกสเต็ก พี่อยากมีแบบนี้ด้วย แต่ มันอยู่ไม่ได้มันไม่สงบ
อืม
พี่น็อตครับแล้วที่พี่น็อตบอกว่าที่เนี่ยเขาทำงานกัน8 โมงเช้าเลิก5 โมงเย็นแล้วตอนที่พี่น็อตอยู่พี่น็อตทำงานอะไร
พี่ไม่ทำงานอะไรเลยตอนพี่อยู่เนี่ยก็คือ พี่ก็เลื่อยเปื่อยไปเรื่อยโอ้แต่ตอนนั้นพี่ตัดไฮไลท์พี่ก็จะมีลูกน้องทำด้วย ส่วนตัวเองก็นู่นใช้ชีวิตอยู่นอกเมือง พอเย็นปุ๊บอยากสนุกก็จะเข้ามาในเมืองมาดื่มเหล้ามาคุยสังสรรค์เฮฮากับเพื่อนๆคือตอนนั้นบอกได้เลยว่าไม่ได้ขยันเหมือนตอนนี้คือเรามีเพจปัวแล้วมันต้องยิงที่หาเงินให้เราได้อะพี่ก็มีเงินอยู่ตอนหลังจากผ่านช่วงลำบากไปแล้วนะก็มีเงินอยู่ประมาณ3 ปี 2-3 ปี จน Facebook มันเคร่งกดเราก็ไม่สามารถหาเงินจากตรงนั้นได้อีกแล้วก็เลยตัดสินใจที่จะกลับไปกรุงเทพไปหาเงินเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเล่าเรื่อง ช่วงที่อยู่ช่วงแรก เดี๋ยวจะเป็นอีก EP หนึ่ง
อยากรู้ว่าตอนที่อยู่เนี่ย เหมือนทำงานอยู่นี่
ครับ
ทำงานออนไลน์ทางไกลเนี่ย
ครับ
หาเงินได้มากสุดตอนนั้นอะเดือนนึงเท่าไหร่
โอ้หลักล้านหลักล้านครับ
ได้เที่ยวด้วยได้กินเหล้าด้วย
ใช่ก็ไม่ได้ไปไหน
ตังค์เข้า
คือที่พูดเลยว่าที่มีเงินคือไม่ได้ไปไหนมีจ้างลูกน้องเดือนละ 50,000 จ้างลูกน้องเดือนละ 50,000 รายได้ประมาณ 400,000 ถึง 1 ล้านบาทแล้วก็ขับรถเข้ามากินเหล้าคืนหนึ่งก็ไม่เกิน500อาหารก็ทำกินเองบางทีก็ขี้เกียจทำก็แกงถุง10 บาทเยอะมาก
มันคือช่วงที่ตั้งต้นชีวิตได้เลยป่ะ เรียกแบบนั้นได้ไหม
ไม่ได้เรียกว่าไม่ได้มันยังไม่พอที่จะตั้งต้นชีวิตเพราะว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการคือตอนอยู่ที่เนี่ยพี่ทำเกษตรพอเพียงด้วยไปเรียนปลูกข้าวไปเรียนทำบ้านดินไปเรียนกับพี่โจนไปเรียนกับอาจารย์เดชาแล้วตอนนั้นเนี่ยตอนที่เรียนกับอาจารย์เดชาเรียนทำข้าวเราก็ปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นอ่ะมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะไอ้ทำเกษตรอ่ะจนไปเรียนกับพี่โจนจันไดไปพบประโยคหนึ่งชีวิตมันต้องง่ายถ้ามันยากแปลว่ามันผิดเราก็เลยหลังจากกลับมาไปอยู่กับแกเดือนหนึ่งอ่ะหลังจากกลับมาเราก็มาพิจารณาว่ายากชิบหายเลยทำเกษตรทำพอเพียงกูหาเงินง่ายกว่า ก็เลยตัดสินใจลุกขึ้นมาทำงานแบบจริงจังแบบรอบนี้อ่ะตอนนั้นยังไม่มียังใช้มิลาดเก่าๆรอบนี้กูจะต้องขับเบนซ์แล้วก็ตั้งเป้าปุ๊บแล้วก็เข้ากรุงเทพเลยใช้เวลา3 เดือนพี่ซื้อเบนซ์เงินสด2.7 ล้านจากไม่มีเงินเลยนะ
เหมือนเท่าที่ฟังมามันเป็นเหมือนเมืองที่มันเปลี่ยนความคิดอะไรหลายๆอย่างของพี่เลย
มันสงบมันนิ่งมันมีเวลาได้คิดตอนเช้าเนี่ยพี่จะอยู่ข้างบนตื่นมา7 โมงพี่จะวิ่งมาข้างในเนี่ยประมาณ5 โลวิ่งมาเล่นบาสตอนเย็นก็วิ่งมาเล่นบาสวิ่งขึ้นวิ่งลงอะไรเงี้ยเหมือนมันได้ใช้ชีวิต slow life อะแต่ไม่มีแดกนะอันนี้ต้องอย่างหนึ่ง
แล้วอยู่ยังไงอ่ะไม่มี
ก็มีรายได้จากโฆษณา
หน่อย
แต่ตอนหลังอะมันเงินมันค่อยๆหายค่อยๆล่อยหลอล่อยหลอลงไปอย่างเงี้ย
แสดงว่า4-5 ปีมาเนี่ยครับพี่ที่พี่อยู่ที่เนี่ยต้องมีวีรกรรมเด็ดๆแน่ๆ
อะไรดีอะ มาครับคุณผู้ชมโทมาฮอคนะฮะ medium rare เหมือนเดิม เกลือ เนื้อฉ่ำๆแบบนี้นะฮะ ก็ดูจบก็ไปหาร้านสเต็กกินเอาในกรุงเทพนะฮะ นุ่มมาก นุ่มเลยอ่ะ
เป็นเนื้อไดเอททุกตัวครับ ไดเอท30 วัน
อืมก็ได้เอทด้วย
ไดเอทคืออะไรครับ
ไดเอทก็เหมือนกันพักเนื้อหรือว่าไปบ่มเนื้อแล้วกันไปบ่มเนื้อก็คือให้เนื้อจากที่เราแบบแล่ออกมาเป็นก้อนเนี่ยแล้วก็ไปพักไว้ในตู้บ่มเนาะ ให้มันค่อยๆ แบบว่า มันจะหดตัวลงมันจะค่อยแบบแห้งลงแห้งลงแล้วก็รสชาติเนื้อก็จะเข้มข้นแล้วก็นุ่มขึ้นด้วย
ไปไว้ในที่ที่อุณหภูมิคงที่เป็นเวลาระยะเวลาหนึ่งอย่างนี้ก็คือสมมุติว่าแช่ไว้ในตู้เย็นที่อุณหภูมิ2องศาไม่แข็ง30วันก็จะเรียกไดเอท30วัน
ใช่ครับ แต่พอตู้ทั่วไปเนี่ยมันจะมีพวกแบคทีเรียความชื้นเนาะแต่ตู้ไดเอทโดยเฉพาะเนี่ยมันจะมีแบบอารมณ์เหมือนมีหลอด UV แล้วควบคุมพวกแบคทีเรียด้วยสำคัญสุดไม่งั้นเนื้อจะเน่า
อันนี้ไม่ได้เชียร์เพื่อนไม่ได้ชมเพื่อนนะอร่อยจริงนะเป็นร้านเล็กๆนะที่เอาโทมอสชอบเอาโทมอสมาขายนะ
เนี่ยครับ
เพราะว่ารายได้ทั้งหมดเนี่ย เอามาจากโปรแกรมเมอร์นะ
เอามาลงร้านหมด
เอามาลงร้านหมดนะครับเอาไว้จิตใจไม่อยู่ที่เนื้อแล้วเว้ย พี่ว่าชิ้นต่อไปไม่อร่อย สมาธิอยู่ตรงนี้
พี่น็อตเคยชวนพี่ชัยกลับไปทำงานบ้างไหมครับ
ไม่ไป ชัยไม่ได้ทำงานให้พี่ ชัยเขามีงานของเขา แต่ตอนนั้นน่ะ เขามาช่วยเราไม่เคยทำงานด้วยกัน แต่ช่วยงานกัน อยู่ตรงไหนของปายนะอยู่ถนนคนเดิน ตรงข้ามห้างแว่นท็อปเจริญ หรือใกล้ๆกับธนาคารกสิกรไทย ไม่น่าเชื่อนะว่านอกจากออกแบบเว็บสวยแล้วยังมาทำอาหารอร่อย ว้าว อร่อย ไม่ผิดหวัง ไม่ต้องอ่ะพูดเลยว่า แจ่วไม่ต้องอ่ะ
นี่แค่นี้พอ
นี่ผมเพิ่งกิน ลาบลุงจ่ามาเมื่อกี้นะ สงสารตากล้องมากอ่ะไม่เชื่อดูเลยคุณผู้ชม นี่ ตากล้องน่าสงสารมาก
ผมเป็นฝ่ายเลย
จริงๆนะผมสงสารตากล้องจริงนะเวลาผมกินแต่ละอย่าง โคตรสงสารเลยอ่ะ
ถ่ายทำไม
แต่หน้าที่เนาะคุณผู้ชม ต้องยอมอ่ะ
อร่อย
ร้อน อย่าตะกะนะเวลากินเป็นไฟ น้ำมันขึ้นจากเตาร้อน ตามที่ชัยว่านะฮะเขาจะเสิร์ฟแค่ 4-5 ชิ้นต่อวันแล้ววันนี้เราก็สั่งแค่5ชิ้นนะแล้วคนเรามา18คนสงสารตากล้องยังไม่หายทาโกะวาซาบิ สุด ถ่ายก็ถ่ายไปทำไมต้องกลืนน้ำลายด้วยอ่ะมารยาทเหรอเวลาคนเขากินแล้วมานั่งมองกลืนน้ำลายมันไม่ได้
พอแล้ว
อืม
พอแล้ว ชัดเถอะ
ตอนนี้นะผมอยู่ที่ถนนคนเดินปายนะฮะจะเป็นสถานที่ที่กลางคืนเนี่ยเวลาผมอยากสนุกนะหลังจากที่กลางวันเงียบมาแล้วเราก็จะมาที่ถนนคนเดินนี่แหละนะถนนคนเดินก็จะเป็น เขาเรียกว่าเป็นถนนเส้นหลักของปายเลยที่เป็นเศรษฐกิจอะครับอย่างตอนนี้หน้าโลก็จะคนน้อยหน่อยแต่ปกติคนจะเยอะมากตอนนี้เราอยู่ที่หน้าเปรมประชาขนส่ง เวลาเนี้ยนั่งรถมาจากเชียงใหม่เนี่ยจะมาตรงนี้นะฮะ ฝั่งตรงข้ามจะเป็นเกี๊ยวซ่าควีน อร่อยร้านนี้ ร้านนี้อร่อยฮะร้านนี้อร่อยเกี๊ยวซ่าหายซ่าไปพักหนึ่งเพราะโควิด กลับมาซ่าใหม่
เสร็จแล้วไปเสร็จแล้วไป
กลับมาเหมือนเดิมแล้วนะจัดว่าเหมือนเดิมแล้ว ปกติคนจะเต็มเลยนะฮะแต่นี้คนน้อยหน่อยคนน้อยลงแล้วก็ตรงนี้นะข้างๆศาลเนี่ยจะมีเบอร์เกอร์อร่อยอยู่เจ้าหนึ่งที่กินประจำแต่วันนี้กินไม่ไหวแล้วขออนุญาตไม่รีวิวนี่ฮะร้านเบอร์เกอร์ร้านนี้นะ แวะหน่อยแวะหน่อยอร่อยมากร้านนี้มาต้องลอง แต่ผมไม่ไหวแล้ววันนี้
บอกพี่น้องบอกว่ามาที่เนี่ยคงนั่งดื่มเบาๆทุกๆวันแสดงว่าร้านประจำจะต้องมีมากกว่า1ร้าน
มีอยู่2ร้านครับจริงๆเขามีหลายร้านแหละอยากกินร้านไหนก็กินคือมันจะสนุกทั้งเส้นอ่ะแต่เดี๋ยวเราจะพาไปร้านแรกที่ผมมาเมาเลยถึงแล้วครับร้านแรกที่ผมมาเมาก็คือร้านจิโกบาร์ปายเป็นร้านค็อกเทล ที่นี่เน้นขายค็อกเทลนะฮะเมาเละที่นี่ฮะหมายถึงพี่ <laughs> เมาครั้งแรกนี่กล้องพังเลยนะ เอาวอดก้ามาที่นี่แก้วหนึ่งจ้ะ
ทำไมพี่น้องถึงชอบร้านสไตล์แบบนี้ครับพี่
ก็มันสบายๆดีอะครับ นั่งกิน
เจ้าของร้านยังคนเดิมอยู่ไหมครับ
คนเดิมครับคนเดิมครับไม่แก่ลงเลยนะไม่แก่ลงเลยเจ้าของร้านแต่อ้วนขึ้นนี่ยังทีมเดิมหมดเลยนะ10 ปีก็ทีมเดิมมาครั้งแรกอ่ะพี่กินมันจะเป็นเมนูเก่านะไม่ใช่เมนูนี้นะ กินไล่ไปแบบมี32ตัวหมดสติตั้งแต่15ตัว เหล้าเพียวๆนะ42ตัวไอเนี่ยเคยกิน11แก้วที่เนี่ย11แก้ว มันไม่ล่ำนี้ล่ำไรเดียง่าย ขอบคุณครับ
ครับผม
เดี๋ยวมาจ่ายตังค์
ได้พี่ไม่เป็นไร
มีเครดิตด้วยเห็นไหมก็ร้านนี้นะอันนี้ก็จิโกเหมือนกันอันนี้จิโกเบียร์ ร้านนี้จะขายเบียร์เบียร์แพงเอ้ยเบียร์นอก
เรียกว่าราคา
อันนี้เจ้าของร้านพักหลังจะมาทิ้งตัวอยู่ร้านนี้ เหมาทุกรอบรอบที่แล้วตี 2
ของตีสองยังอยู่บนถนนอยู่เลยพี่ <laughs> ตีสองยังอยู่นี่อยู่เลยดิ
เก็บบรรยากาศสนุกสนุกนะ เสร็จแล้วมึงก็เก็บตอนอ้วกไว้ด้วยนะ ถนนคนเดินปายเนี่ยมันจะประมาณ5 ทุ่ม ก็จะมีรถตำรวจมาไล่หมดละเมื่อก่อนมันจะมีร้านต่อชื่อร้านดอนคาย อันนั้นก็จะเปิดถึงเช้า แต่อย่าไปพูด มันเปิดไม่ได้ถึงเช้าเมื่อจากเขาเปิดขายนมไงเขานั่งกินนมกันเช้าแล้วก็เมื่อก่อนดึกๆจะมีตำนานอยู่ชื่อร้านป้าตุ๋ย เป็นรถขายข้าวแกงตอนนี้แกป่วยแกขายไม่ไหวแล้วอยากเจอแกมากเลยไม่เป็นข้าวราดแกงเป็นก๋วยเตี๋ยวรถแกมีทุกอย่างที่เราอยากกินคือถ้าคนอื่นทำอะไรแกจะทำมั่ง แล้วคนอื่นก็ต้องปิดแล้วแต่ไหนแกอยู่คนคันเดียวแล้วพอแกทำอย่างเงี้ย สุดท้ายกลายเป็นว่าพอแกป่วยเนี่ยไม่มีอะไรกินแล้วถนนเส้นเนี้ย
บรรยากาศเป็นไงพอเรามาดูอีกรอบ
ก็เหมือนเดิมนะเพราะจำไม่ได้ ส่วนใหญ่ก็พุ่งมาร้านเหล้ามันก็บรรยากาศเดิมอะ
สองคนนี้อยู่ตั้งแต่แรกเปล่า
อยู่
พี่น็อตอ้วกที่ร้านบ่อยไหม
ไม่ค่อยนะนี่ไม่ค่อยเมาอ้วกส่วนใหญ่จะหมดสติ
ส่วนใหญ่หามกลับเลย
เฮ้ยไม่เคย ก็ขี่มอไซค์ตัดขึ้นถึงน้ำมูแต่จำไม่ได้ว่ากลับยังไง แต่ถึงน้ำมูมาครั้งแรกนี่20 กว่าเอง
นั่นใส่กางเกงสีน้ำตาลใส่เสื้อสีแดงด้วยเนาะ
คนมันมีตำนานด้วยไปทุกที่ต้องให้คนจำเลย ร้อนคายไป เดินเดินอยู่ตรงข้ามร้านของพี่เทียนร้านเก่าอ่ะเดินเดินอยู่แล้วก็ล่วงเป็นนอนในคันนาชั่วโมงแล้วก็ปีนขึ้นมา เมารถก็ไปไหนไม่รู้เช้ามาเดินหามอเตอร์ไซค์เมาไง
แล้วตอนเช้ารู้ไหมว่ากลับยังไง
จำไม่ได้จำได้ว่าล่วงจำได้
พรุ่งนี้จะมีท่าให้ดูใช่ไหม
เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูบ้านหลังแรกแล้วก็บ้านหลังที่ผมวิ่งลงมานี่หลังนี้ทั้งหมดเลยแล้วก็นี่คือที่ที่ชอบที่สุดไอ้ดินไล่ไก่วิ่งไล่ไก่เละเทะนี่เสื่อ10 ปีที่แล้วยังอยู่เลยนะเนี่ยทั้งเสื่อทั้งเต็นท์นี่ของพี่เนี่ยเดี๋ยวเราไปกินข้าวมันไก่กันเดี๋ยวชิมก่อนลืมรสชาติละหลายปีกาแฟที่ผมชอบมากินก็กาแฟเข้าท่าพูดได้คำเดียวว่าเข้าท่าว่ะ